ค่ะ ก็จะได้ Canva Pro ออกแบบสวยๆ ฟรีแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสมัคร Canva for Education นะคะ ก็คือเราจะทำการสมัครในรูปแบบของ Canva Pro ค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการสมัครนะคะ คืออีเมลของเราต้องเป็นในรูปแบบ .ac.th ก็คือเป็นอีเมลของสถานศึกษาค่ะ สอง ก็คือจะเป็นในส่วนของหลักฐานค่ะ หลักฐานในที่นี้ก็คืออย่างเช่นจะเป็นใบประกอบวิชาชีพครู หรือว่าจะเป็นบัตรข้าราชการครูนะคะ ซึ่งเราก็ทำการสแกนนะคะ แล้วก็รวมไว้เป็นภาพเดียวค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็คือเมื่อเราทำการสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะก็คืออีเมลนี้นะคะ จะตอบกลับมาว่าได้รับอนุญาตแล้วนะคะ ในส่วนของสถานศึกษาก็คือขอขอบคุณที่สมัครใช้โปรแกรมการศึกษาของเราค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีข้อความตอบกลับมาหาเราว่าเรายินดีที่จะบอกคุณว่าใบสมัครของคุณได้รับการยอมรับแล้ว นี่หมายความว่าคุณสามารถใช้ Canva เพื่อการศึกษาและเพลิดเพลินกับฟีเจอร์ต่างๆได้ฟรี ก็คือตรงนี้เราจะได้ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ จะมีโปรแกรมเสริมอื่นๆมากมายเลยนะคะ ก็คือจะพิเศษเฉพาะในส่วนของ Canva Pro นะคะสำหรับลิงก์การสมัครถ้าหาลิงก์ไม่เจอนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเข้ามาที่ลิงก์การสมัครตรงนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะมาสมัครในส่วนของ Canva Pro นะคะ เราต้องทำการสมัครในส่วนของบัญชีทั่วไปก่อนค่ะ แล้วค่อยมาสมัครในส่วนของ Canva Pro ตรงนี้นะคะ ให้ย้ำนะคะว่าต้องใช้อีเมลเดียวกันค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ตรงนี้จะแปลข้อความเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษค่ะ ค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการสมัครนะคะ เราสามารถตรวจสอบได้ว่าเรามีคุณสมบัติที่จะสมัครได้หรือไม่นะคะ ค่ะ ตรงนี้ต้องเป็นครูนะคะ ถึงจะทำการสมัครได้ค่ะ แล้วก็ต้องมีบัญชี จีเมล ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ค่ะ ให้เราทำการกรอกชื่อลงไปค่ะ นามสกุลค่ะ โรงเรียนนะคะ เว็บไซต์ของโรงเรียนที่เราทำงานอยู่นะคะ ตำแหน่งค่ะ ตรงนี้ต้องเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ โรงเรียนของคุณมีนักเรียนกี่คน ใส่จำนวนนักเรียนลงไปค่ะ นักเรียนในห้องที่คุณสอนมีกี่คนค่ะ ตรงนี้ก็ใส่จำนวนนักเรียนต่อห้องลงไปค่ะ บัญชี Canva บัญชี Canva ที่มีอยู่ในสถานศึกษานะคะ ตรงนี้ให้กรอกอีเมลลงไปค่ะ ค่ะ ในรูปแบบของอีเมลของเรานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ at แล้วก็ตามด้วยโรงเรียนของเราค่ะ จากนั้นก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบ .ac .th นะคะ เราก็ใส่อีเมลสำรองของเราลงไปค่ะ เลือกประเทศของคุณนะคะ ตรงนี้ก็ใส่เป็นประเทศไทยค่ะ ค่ะ เลือกที่ Thailand นะคะ มีคำถามถามเรานะคะ ปัจจุบันคุณใช้ Canva ในชั้นเรียนหรือไม่ ตรงนี้เราก็ตอบใช่นะคะ เพื่อให้เขารู้ว่าเราอยากได้จริงๆค่ะ จากนั้นนะคะ ในส่วนของครูคนอื่นๆของเรียนคุณใช้ Canva หรือไม่ ตรงนี้ก็ตอบใช่ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ เราต้องทำการกรอกภาษาอังกฤษลงไปค่ะ คุณต้องการใช้ Canva for Education กับเรียนของคุณอย่างไร ตรงนี้ก็ให้เราตอบไปเลยนะคะ ว่าเราต้องการสอนในเรื่องเกี่ยวกับการนำเสนองาน การออกแบบหรือว่าภาพเคลื่อนไหวนะคะ ก็ให้เรานำคุณสมบัติของโปรแกรม Canva นะคะ มาใส่ได้เลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะพิมพ์ไปตามความเข้าใจนะคะ ค่ะ ก็จะพิมพ์ประมาณนี้นะคะ สั้นๆ ก็คือฉันต้องการใช้สอนนักเรียนด้านกราฟิกแอนิเมชัน ด้านการออกแบบงานนำเสนอ ค่ะ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของการแนบหลักฐานการสอน วุฒิการศึกษา แล้วก็ภาพถ่ายต่างๆของเรานะคะ ตรงนี้จะให้ดูในส่วนของรูปแบบค่ะ ค่ะ สิ่งที่ได้อัปโหลดไปนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สอง วันค่ะ ก็ผ่านค่ะ สิ่งที่ใช้นะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของใบประกอบวิชาชีพครูค่ะ บัตรประจำตัวข้าราชการค่ะ บัตรครุสภานะคะ แค่นี้ค่ะ ทำให้รูปภาพอยู่ในไฟล์เดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็ทำการอัปโหลดค่ะ ก็คือคลิกหนึ่งครั้ง เลือกไฟล์ที่เราต้องการอัปโหลดนะคะ จากนั้นก็กดที่ฉันได้อ่านแล้ว แล้วก็กดที่เสนอนะคะ ตรงนี้ก็ได้ทำการสมัครไปแล้วนะคะ จะไม่ได้กดให้ดูนะคะ จากนั้นเมื่อเราทำการกดเสนอเรียบร้อยแล้ว ให้เรารออีเมลตอบกลับนะคะ ถ้าสมมติว่าหลักฐานเราเพียงพอที่จะแสดงตัวตนของเรานะคะ ไม่เกิน สองถึงสาม วันค่ะ ก็จะได้อีเมลตอบกลับมานะคะ ค่ะสำหรับคนที่ได้ Canva Pro แล้วนะคะ การใช้งานก็จะง่ายค่ะ ในส่วนของรูปภาพหรือว่าวิดีโอต่างๆ ก็จะไม่มีลายเส้นนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติเพิ่มขึ้นมามากมายเลยค่ะ ค่ะ ลองไปสมัครดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ